อย่าไปพยายามยึดในสิ่งที่มันไม่ใช่การยึด อนัตตาที่มันไม่ยึดกันอยู่แล้วในอนัตตาเอง อนิจจังที่มันไม่ยึดกันอยู่แล้วในอนิจจังเอง ทุกขังก็ไม่ต้องไปดับทุกข์ลูก ทุกข์ที่มันไม่ยึดกันอยู่แล้วในทุกข์เอง อย่าทะเลอะทะล่าไปดับทุกข์ ทำไมอย่างนั้นแล้วตัวไปคอยดับทุกข์ล่ะมันจะไม่ดับซะเอง ดีๆฟังดีๆฟังในสิ่งที่มันจบในการฟัง ไม่แม้กระทั่งไม่เองลูก มันจะไม่มีตัวผู้เกิดไม่มีตัวผู้ดับ มันจะไม่ใช่การไปคอยเกิดหรือการไปคอยดับแต่ประการใด มันจะไม่ใช่อะไรในเกิดไม่ใช่อะไรในดับกันไปเองลูก ไม่แม้กระทั่งไม่เองดี อย่าเอาขยะแห่งทิฏฐิความเห็นความหมายไปครอบงำ อย่าไปต่อไปเติม ไปเพิ่มไปเสริมอะไร ประโยคที่ล้างกันในประโยคเองประโยคที่จบกันในประโยคเอง อย่าเอาประโยคไปวนเวียน ไปต่อไปเติมไปเพิ่มไปวนเวียน จะกลายเป็นกรรมวิบากทางทิฏฐิข้ามพุทธันดร อย่างพุทธันดรไหนก็ใช้ทิฏฐิตัวเองเกี่ยวข้องกับสัจธรรมตลอด เข้าใจไม่เข้าใจมันก็ใช้ไม่ได้ทั้งนั้น มัวแต่อะไรเข้าไม่เข้าอยู่เล่า ไม่แม้กระทั่งไม่เองดิมันจะไม่ใช่อะไรในเข้าใจแล้วไม่เข้าใจอะไร อย่ามาอยู่แค่ธรรมาภิสมัยหรือการปฏิเสธในธรรม สิ่งที่มันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเอง อย่ามัวแต่วนเวียนกับธรรมาภิสมัย อย่ามัวแต่ลึกซึ้งลึกตื้นอะไร อย่ามัวแต่ศรัทธาไม่ศรัทธา อย่ามัวแต่ อย่ามัวแต่อย่ามั่วแต่ ถ้าไปต่อแล้วมันไม่จบไงสิ่งที่ให้จบเมื่อเอาไปต่อมันก็ไม่จบ เมื่อไม่แม้กระทั่งไม่เองไม่ต้องไปต่อไปเติมอะไรอีกแล้วนะมันก็จบตามนั้น สมุจเฉทตามนั้น จะได้ตัดรอบแห่งการหลงแช่ซึมให้ไม่มันก็ทั้งไม่เองเรื่อยๆดำริล้างดำริเอง ดำริจบกันในดำริเองดำริที่สรุปกันในดำริเอง ดำริที่มันตัดกันในดำริเอง เรื่อยๆลูก จบช่วยสังสวัสดิ์ในจบช่วยสังสวัสดิ์ภาครวมไปเรื่อยๆ